สวัสดีครับชาว Ragnarok Landverse ทุกคนนะครับผมวันนี้เองผมก็จะมาทำ Daily Quest กันให้ดูนะครับแล้วก็วิธีการแลกกล่องนะครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับ Daily Quest ก่อนนะสำหรับ Ragnarok Landverse นะครับอย่างน้อยคือคุณต้องมีเลเวลอย่างน้อย ห้าสิบ ก่อนนะครับเลเวล ห้าสิบ คุณคุณถึงจะทำ Daily Quest ได้กันนะครับ ส่วนรางวัลที่คุณจะได้นะครับต่อ quest คือคุณจะได้ Adam Blessing นะครับ ยี่สิบ ชิ้น ครับผม quest ที่จะรับได้นะครับก็มันจะอยู่ที่เมืองไอซูดนะครับตามคลิปที่เราดูได้เลยนะครับเราจะมันจะมีทั้งหมดหก quest นะแต่ถ้าคนปกตินะครับจะส่งได้แค่ห้า quest คุณต้องมีคุณต้องเป็น วี ไอ พี ก่อนนะครับคุณถึงจะทำได้ทั้งหมดหก quest แล้วก็ส่งได้ทั้งหก quest เลยนะครับจะมาอธิบายก่อนนะครับ quest แรกนะให้เราไปตี monster นะครับทั้งหมดสามร้อยตัวตัวไหนก็ได้นะครับส่วน quest ที่สองนะให้เราเดี๋ยวเดินลงมาข้างล่าง map นะที่เมืองไอซูดนี่แหละเพื่อไปส่ง quest ง่ายๆ quest ที่สองง่ายมาก quest ที่สามนะครับเราต้องไปขูดเหมืองแร่กัน quest ที่สี่นะครับให้เรามี Orange Potion นะครับก็คือขวดยานะทั้งหมดก็คือสิบขวดนะครับ quest ที่ห้าเราจะต้องจดรหัสนะครับแล้วก็ไปส่งที่ เอ็น พี ซี ในเมืองอาเบอร์ตานะครับส่วน quest ที่หกนะครับเราต้องไปตี monster นะครับที่พายอนชั้นสองนะครับตีซูดเดอร์แล้วก็ archer นะครับสองตัวเอ้ยยี่สิบตัวนะครับอย่างละยี่สิบตัวมาส่ง quest ที่นี่กัน ครับผมตอนนี้ผมก็รับ quest ก่อนนะครับผมจะเล่นทั้งหมดทั้งสองจอนะครับผมก็รับ quest ให้หมดไปเลยรับมาทั้งห้าทั้งหกอันแหละแต่จะส่งเพียงแค่ห้าส่งได้เพียงแค่ห้า โอเคครับผม หลังจากที่เรารับ quest เรียบร้อยก็ออกจากเมืองกันนะครับ แต่ท่าทางน่าจะออกยากน่าดูนะครับคนแน่นมาก ผมมันเป็นเวลาที่เหมาะสมนะครับเวลาห้าทุ่มของทุกวันนะครับผมเลเวลห้าสิบมารับได้เลย โอเคครับผมจอด้านซ้ายผมออกมาได้แล้วแต่จอด้านขวา เนี่ย พอพอกดแล้วไปกดเอาโดนเอาร้านค้านะ โอเค อืมออกไม่ได้อะ พูดนะครับท่าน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 ผู้ชม เหมือนจะออกไม่ได้ มันติดอะไรวะ อะไรอยู่ เกมเหมือนออกมาได้แล้ว ครับผมอันดับแรกก่อนนะครับผมรับ quest มาแล้วผมก็จะไปส่ง quest สองก่อนนะครับให้เดินมาลงข้างล่างนิดนึงแล้วก็ไปที่หลังเก้าอี้นะมันจะมี ขนาดปุ่มจอด้านซ้ายนะนะครับ กดคลิกไปเลยนะครับมันจะอยู่ด้านหลังเก้าอี้นะกดรับเลย ส่ง quest ได้เลย ครับเรียบร้อยครับผม quest ที่สองก็เสร็จนะครับเอาละผมก็จะไปต่อที่ว่าผมได้จดรหัสมานะครับไปส่งเมืองอมตะอันนี้ผมก็จะวัดไปเมืองอมตะนะเสียไปห้าร้อยเซนิตห้าร้อยบาทได้แหละ ผมเดินตรงมาเลยตรงนี้ผมใช้สองต่ออาจจะงงหน่อยนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัย นะครับ <laughs> เราเดินมาด้านซ้ายล่างนะครับ แล้วก็มาหา เอ็น พี ซี นะครับ ชื่อว่าลัคกี้นะ มันจะอยู่แถวๆหน้าห้องที่เราเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพพ่อค้านะครับ เดินมาเลยซ้ายล่าง นะครับ ใกล้จะถึงแล้ว โอเค มาหาที่ลัคกี้ตัวนี้นะ ผมมาส่ง quest ได้เลย เราจดรหัสตอนที่เราไปรับ quest นะ แล้วก็คีย์ข้อมูลใส่ไป โอเคนะครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับ quest ที่ห้า ส่วน quest ต่อไปนะครับ ผมก็จะไปไปทำ quest นะครับ ตี monster นะ ทั้งหมด สามร้อย ตัว เอ่อ ตี monster ตัวไหนก็ได้ แต่ว่าผมจะไปตี เพื่อฟาร์มด้วยนะครับ เพื่อให้ได้เวล แล้วก็ได้ของด้วยนะ ทั้งหมด สามร้อย ตัวก็ใช้ระยะเวลาสักครู่หนึ่งอยู่ ครับ เอ๊ะ warp ไปก่อนครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะรอเล็กน้อยนะ เพื่อที่ว่าจะได้เดิน quest ได้เร็วขึ้น เดินไปตี monster ก่อนนะครับ สามร้อย ตัว จังหวะนี้ถ้าอาจจะช้าทุกคนสามารถที่จะกอได้นะครับผม ตี monster ตัวนี้เราจะได้เป็นเป็นทรายนะ เห็นไหมเด้งขึ้นมาแล้ว ถ้าเรา ร่วมตี้กันนะครับ ทั้งสองจอก็จะได้รับพร้อมกันนะครับ quest ก็เสร็จง่าย นี่ครับผม quest น่าจะได้เสร็จแล้วล่ะ ก็แต่ไม่กี่ตัวนะ นี่ผมก็กรอมาแล้วนะครับ มาเช็คดูจำนวนนะ โอเคได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ผมหลังจากนั้น ก็จะตีอย่างละตัวนะ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว นี่ครับผมเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ warp นะครับ ไปทำ quest ที่หกนะ ไปที่เมืองพายอนนะครับ เดินตรงไป แล้วก็จะไปที่พายอนชั้นสองกันนะครับ ภารกิจนี้ก็จะเราจะต้องตี Shooter นะ skeleton นะครับ ยี่สิบ ตัว แล้วก็ archer skeleton ยี่สิบ ตัวนะครับ เอ้ย โทษที อ่า Soldier นะ จะ ยี่สิบ ตัว แล้วก็ archer skeleton สิบ ตัว เดินไปเลยก็ แผนที่นะครับ เราก็เดินไปชั้นสองกันนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับ กดซับด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะ <laughs> โอเคครับผมนี่เรามาชั้นสอง แต่ก่อนที่เราจะไปนะครับ เราต้องไปรับ quest ที่บักกี้ก่อนนะครับ จะอยู่ด้านตรงกลางกลางบนนะ เรายังไม่สามารถตี quest ได้อยู่นะครับ ต้องไป รับที่บักกี้แล้วก็บักกี้ก็จะให้ quest เรามา เรื่อยๆเด้อ เอ๊ะบักกี้อยู่ตรงนี้นะครับ ขวา ขวาก็เสร็จนะ นี่ครับผม เห็นด้าน หัวไหม ถ้าเห็นที่หัวก็คือมันจะได้ quest มาแล้วนะ ดูก่อน เอ๊ะ คุยกัน คุยได้เลยนะ จริง quest อ่า อันที่หนึ่ง สามร้อยตัวนี้ก็มาตีตรงนี้ก็ได้นะ ที่จริงน่าจะเว้นสักสองร้อยห้าสิบนะ อ่ะ ว่าไหม ห้าสิบ เออ ใช่ มาตีตรงนี้อีกสามสิบ ไม่เป็นไรนะครับ quest แรกเราก็ทำเสร็จแล้วไม่เป็นไร อ่า ตรงนี้ผมเดี๋ยวขอกอจนเสร็จก่อนนะครับ นี้ผมกอแล้วนะครับ อะไรหน่อยนะ ต้องขออภัยนะครับ รัวๆไป คุณผู้ชมสามารถกอได้นะครับ เรียกว่ายืดยืดระยะเวลาให้ผู้ชมดูคลิปได้นานขึ้น <laughs> แต่ทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับไปด้วยนะ ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับใต้ คลิปได้เลยนะ ทำทุกคลิปเลยนะครับผมตั้งใจทำคลิปมาก วันนี้ขอเล่าก่อนนะครับ Daily Quest นะครับเราตี monster สามร้อยตัวเสร็จแล้วนะครับ quest ที่หนึ่งแล้วก็ quest ที่สองที่หลังเก้าอี้นั้นเราก็ไปส่ง quest แล้วนะครับเอาขุดแร่นะ quest ที่สามขุดแร่นี้เราจะไม่ขุดนะครับเพราะว่ามัน เรามันเป็นธรรมดานะ ก็จะเว้นแค่ขุดแร่นะครับไปส่งแค่ห้า quest แล้วก็เรา quest ที่สี่นะออ orange potion นี้เรามีอยู่แล้วนะครับก็ไปซื้อจากร้านค้าก็ได้สิบขวดเองนะครับส่วน quest ที่ห้านะเราก็ไปทำแล้วนะครับที่ว่าจดรหัสนะที่อาอาเบต้านะครับตอนนี้เราก็ทำ quest ที่หกนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว ครับผมหลังจากที่เสร็จนะโอเค complete แล้วนะครับเราก็ไปส่งที่บักกี้เหมือนเดิม ครับ ก็เรียก quest daily ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เริ่มไปส่งที่เดิมนะครับตรงกลางบน มันของมันตรงนี้ตวง สวยหน้าการ์ดตกสักใบนะ ถ้าการ์ดตกนี่สวยเลย นะครับส่งบักกี้นะ เสร็จด้านขวาโอเคเรียบร้อย ครับ เราก็กลับไปที่ไอซูดเหมือนเดิมนะครับ ครับ จะบอกว่านะครับหนึ่ง quest จะได้อ่า ดัมเบซิ่งนะครับยี่สิบชิ้นนะ แร่นะ ตอนนี้ผมกำลังแลกอ่า ต้องใช้อย่างตัวละสิบขวด แลกของเสร็จแล้วไปส่ง quest กันเหมือนที่เดิมนะครับที่กระดานนะ ปกติผมก็ทำตีไวอยู่นะ ก็รับ quest เสร็จก็รีบทำเลย นั่นแหละครับตอนนี้อดัมเบสซิ่งก็เด้งขึ้นมาแล้วพอส่ง quest เสร็จ ถ้าจะรับทั้งหก quest เลยนะเราต้องไปทำขุดแร่อีกนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าวิธีขุดแร่เดี๋ยวผมค่อยแนะนำอีกเพิ่มเติมอีกทีแล้วกัน แล้วครับตอนนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Daily Quest นะครับของแต่ละวันนะครับ เวลาที่เหมาะสมก็คือ ห้าทุ่มนะครับผมสามารถรับ quest แล้วก็ทำ quest ส่ง quest ได้เลยนะครับ จะได้รางวัลนะเป็น Adam Blessing ถึง ยี่สิบ ชิ้นต่อ quest นะครับ ห้า quest ก็ เท่าไหร่อ่ะ ร้อยหนึ่งนะครับผมเอาล่ะตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการแลกกล่องนะเหมือนกับว่ากล่อง กล่องเวลาเราเปิดกล่องนะครับ มันจะมีค่ากล่องกล่องอยู่แล้วนะครับ แต่ผมจะ ผมอาจจะมีกล่อง กล่องมาเลเวลแปดสิบ up นะครับ แต่ว่าผมอยากลดกล่องนะครับ เพื่อที่จะได้อยากได้กางเกงในนะครับ มาใส่ก็ไปลุ้นกันนะครับ ในกล่องเพื่อจะแลกเป็น กล่องเลเวลเจ็ดสิบนะครับส่วนที่เราจะไปแลกนะ ก็คือเราต้องไปที่เมืองพอนเทล่านะครับ เอเดินตามผมได้เลย นี่ผมก็อยู่พอนเทล่านะครับ มาหาที่ เอ็น พี ซี นะ สามารถที่จะแลกแลกค่ากล่องได้นะครับ เราไม่สามารถที่จะเอากล่องต่ำนะ เหมือนว่าเลเวลต่ำเพื่อจะไปแลกของสูงได้นะครับผม แต่เราสามารถเอาของกล่องสูงเนี่ยมาแลกเป็นของกล่องกล่องต่ำได้นะครับผม เพราะว่ากว่าผมจะวิวแปดสิบอ๋อก็ใช้ระยะเวลานะครับ ที่ลุ้นนะลุ้นของเวลาเปิดกล่อง เอ๊ะตรงนี้ต้องเดินตามผมนะ ตรงนี้มันทำอะไรวะมันคือ ฮีโร่หรือว่าอะไรเนี่ย ยืนทำอะไรเคารพธงชาติเคารพธงชาติหรือเปล่าตรงนี้ มันเป็นชื่อคนนี่หว่า ผมต้องไปยืนเรียงคิวด้วยหรือเปล่า ไม่ต้องอะนะ ผมเดินตามผมได้เลยนะครับ ก็จะไปหา เอ็น พี ซี กัน เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ที่การแลกกล่องนะถือว่ากล่องเราเยอะเกินก็ อย่างน้อยคือเราเปิดกล่องได้อยู่แล้วนะครับเรามีเอ่อ เอมิน่านะครับแต่ว่าถ้าเรามีของกล่องสูงๆไปก็ไม่รู้ว่าจะได้เปิดใช้ตอนไหนนะครับมาแลกเลยนะครับที่ เอ็น พี ซี ตอนนี้นะ อันดับแรกคือเราต้องติ๊กเลือกกล่องนะครับ เราต้องเลือกกล่องที่เรามีก่อนนะครับอย่างเช่นว่าเรามีกล่องแปดสิบนะแล้วก็มาแลกเป็นกล่องเจ็ดสิบแทนนะ แลกจำนวนได้เลย โอเคครับกดตกลง แหมโอเคไหมมาแล้ว มุมด้านขวานะ แลกด้วยนะ เราก็จะเลือกกล่องที่เรามี เลเวลไหนนะครับ ใส่จำนวนนะครับกดตกลง ครับผมตรงนี้เราก็แลกกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาลุ้นกันนะครับ เตมิน่าเรามีเรามาลุ้นกันว่าเราจะเปิดอะไรได้บ้างนะครับผมหาที่มาบอกก่อน ตรงไหนดีตรงไหนดี ตรงนี้แหละคนเยอะๆดี <laughs> โอเคครับผม ดูนะดูเลเวลก่อน เปิดรัวๆเลยครับ ให้ของเทพมา ตั้งไหมกางเกงใน ครับลุ้นกันประมาณนี้ละกันนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Daily Quest แล้วก็วิธีการแลกกล่องนะผมก็แนะนำจบภายในคลิปนี้ทีเดียวเลยนะครับผมยังไงก็ทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ มานี่ Channel เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมตั้งใจทำคลิปมากนะครับผมขอคนละไลค์ยังไง <laughs> นะครับยังไงก็ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลากันไปก่อนละบ๊ายบาย